ฮือทำไมจะฮือพี่ทำไมลูก หืมหยองจะฮือพี่หยางทำไม หยางบอกแม่กูอยู่เว้ยวันนี้ กูไม่กลัวมึงหรอกกูไม่กลัวมึงหรอก เอ้ยผมรักกันครับแม่ ผมรักพี่หยางครับแม่ หยางรักน้องไหมลูก หยองรักพี่หยางไหมครับรักครับแม่ ผมรักพี่หยางครับแม่ อันหยางละลูกอันหยางรักน้องไหม รักก็ได้ <laughs> รักก็ได้จะมัมมัมยะค่ะว่าไงคะลูกไงรูปหล่ออันนี้ก็หล่อ ดูใส่แม่สองคนมันหล่อโอ้โหหล่อกินกันไม่ลงเลยไอ้หล่อกินกันไม่ลงเลยค่ะ อืมทำไมต้องทำหน้าเป็นเด็กดีด้วยอันหยองโอ้แฮ่ อันนี้ก็ฮืออันนี้ก็แฮ่ เบื่อปะ เบื่อไม่ได้มีพี่เป็นพี่หยาง เบื่อไม่ได้ลูกเบื่อไม่ได้ ต้องอดทนนะคะ อดทนเอ็งต้องอดทนนะเว้ยเอ็งมีค่าเป็นพี่อ่ะเอ้ยเอ็งต้องอดทน อดทนก็ได้ครับอุ้ยอดทน อดทนอีกแล้ว <laughs> มาจับปั๊บ ลูกหยองลูกหยางหมูคันหัวเหม่งอ่ะลูก อืมหมูคันหัวเหม่งอ่ะลูก ไป นอนพอ บ๊ายบายครับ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 